สวัสดีครับพี่น้อง สลับหวยงวด นี้คำนวณของ1กรกฎาคมใน EP ที่แล้วผมคำนวณไปคือได้7นะครับ นี่เป็น EP ที่2 EP ที่แล้วผมคำนวณได้7แต่เสียอย่างเดียว7ไปอยู่หลัก พัน วันนี้งวดที่1กรกฎาคม2563 437 258งวดที่แล้วผมคำนวณได้7เสียดายเลย แต่ก็เป็นสูตรเดิมนะครับสูตรนี้ใช้ได้ตลอด นี่ครับ ถ้าเราจะ คงสูตรไว้เราก็ทำเหมือนเดิมครับคือเอา7 7เอา3บวก4เท่ากับ7 4บวก7ก็กับ11คือเอาเลขตัวหลังนะครับ แล้วเอา7บวก2เท่ากับ9เอา2บวก5เท่ากับ7 5บวก8เท่ากับ13แล้วก็7บวก1เท่ากับ8 1บวก9เท่ากับ10แล้วเอาเลขหลัง แล้วเราก็เอา9บวก7เท่ากับ16 7บวก3เท่ากับ10แล้วก็บวกไปนี้ไปเรื่อยๆ8บวก0เท่ากับ8 0บวก6เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6แล้วก็8บวก6เป็นอะไรเป็น14อย่าบวกผิดนะครับถ้าบวกผิดนี่เลขเปลี่ยน แล้วก็เอา6บวก2 6บวก6เท่ากับ12และ4บวก2เท่ากับ6เลขวิ่งงวดต่อไปคือ6งวดของวันที่16กรกฎาคม2563เลขวิ่งคือ6ครับ พี่น้อง ของงวดนี้คือ ของงวด16กรกฎาคมคือ6เลขวิ่งนะครับ งวดที่ผมทำนี่คืองวด เอางวดของ1กรกฎาคมมาบวกกันบวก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  ตัดยอดของเป็นของ16กรกฎาคมให้เหลือเลขตัวเดียว คือได้6นะครับ พี่น้อง เอาพี่น้อง ได้กันแล้วนะครับผมเลขวิ่งงวดนี้ ถ้าพี่ๆน้องๆถูกใจ กดถูก กดไลค์กดแชร์ให้ผมเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยขอบคุณครับ